แล้วก็ทางด้านของ พรรคเพื่อไทยก็ออกมาพูดว่าเอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นพรรคเพื่อไทยเองก็โดนดันหลังสุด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 เหมือนกันหลังก็ติดฝาผนังแล้วเหมือนกัน
อืม อ่า อ่า คือเพื่อไทยเนี่ยเขาพยายามจะอธิบายนะพี่ปองแล้วก็พี่น้อง
ใช่
คุณผู้ชมทั้งหลายเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้กฎหมายที่ผ่านสภาในวาระแรกเนี่ยมันไม่ใช่แค่พวก พันธมิตรกปปสนะ
อ่า ค่ะ
เอาเพจพรรคเพื่อไทยขึ้นมาที นะ
ค่ะ
เขาบอกว่านิรโทษกรรมครั้งนี้ปลดบ่วงพันธนาการอย่างน้อย 3,254 ชีวิตแล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มๆเลยว่า
อืม อ่า
ถ้าตามกฎหมายที่ผ่านสภาไปวาระแรกเนี่ยนะครับ ใครจะได้อยู่ในข่ายที่ได้รับการนิรโทษบ้าง
อ่า
พันธมิตร 250 คนก็จากคดีต่างๆตั้งแต่เล็กกลางใหญ่
ใช
นะ
่
ก่อการร้ายบุกรุกครอบครองอาวุธยุยงปลุกปั่นนปช 1,150 คนก็คล้ายๆกัน นะ
ค่ะ
กปปส 221 คนนะคล้ายๆกันนะครับม็อบราษฎรม็อบ3นิ้วก็ได้รับประโยชน์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
1,683 คน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ไอ้การที่บอกว่าเป็นกฎหมายเพื่อพันธมิตรกับกปปสอันนี้บิดเบือนแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วนะเพียงแต่ว่า
อืม
เหมือนที่ผมบอกเขาไม่ได้แบ่งว่า นิรโทษกลุ่มคนกลุ่มไหนเขาแบ่งว่านิรโทษคดีไหน
ค่ะ
มาตราไหนนะฐานความผิดแบบไหนไม่ว่าคุณจะเป็นกลุ่มสีเสื้ออะไรก็แล้วแต่ถ้าอยู่ในข่ายฐานความผิดที่เขานิรโทษคุณก็ได้
ค่ะ
ถ้าเป็น
อืม
กปปสสมมุติเกิดไปทำผิดมาตรา112จะโดยตั้งใจไม่ตั้งใจไม่รู้
อืม
คุณก็ไม่เข้าข่าย ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละ มันก็แค่นี้เอง
เนี่ยแหละค่ะเนี่ยแหละค่ะคือไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น เราต้องมีต้องโตได้แล้วอะเออมันต้องมันจะไปดิ้นทำไมวะงงคือจะเอา112ให้ได้ไงเพราะว่าไม่นั้นเด็กเด็กที่อยู่ในคุกมันด่ามึงตายห่าเลยไงไอ้ห่า กูมึงดันหลังกูออกมา
คือพอตอนโดนจับปุ๊บเอาตำแหน่งสสไปประกันเด็กก็ ยังมั่นใจไงไหมเด็กนั้นพี่เขาช่วย
เออ
พี่เขาช่วยเขาก็ช่วยได้แป๊บเดียวแหละ
เออแป๊บเดียวแหละก็ต้องติดคุกแหละ
แต่อนาคตเนี่ยนะคือตอนนี้ที่มันมีประเด็นคือว่าที่ไอ้รัชนกโพสต์แล้วเมื่อกี้เราอ่านเนี่ยมันมีประเด็นคือ คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงนะชื่อฟ้ามั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะ
ค่ะ
คนนี้เขาเป็นคนที่ไปอ่านแถลงการภาษาเยอรมันหน้าสถานทูตเยอรมัน
ค่ะค่ะอ่าค่ะ
แล้วเขาได้ทุนไปเมืองนอก
แต่ไม่ได้ไป
แต่เขาติดคดีอยู่นะศาลไม่อนุญาตศาลอาจจะกลัวหลบหนีอะไรก็แล้วแต่
อืมอืม อืมอืม
พวกนี้ก็เลยแบบดูสิเนี่ยคนตัดอนาคตเด็กอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่าพูดแต่ปลายทางเออต้องพูดต้นทางด้วย
ต้นทางคือไปดึงเขามายุ่งทำไมเด็กคนนี้เจอจากประกาศในทวิตเตอร์
แค่ว่าจะไปทำงานเออไปรับจ้างทำงานก็ไม่รู้ว่าตัวอ่านอะไร ก็เหมือนอย่างไมค์อ่ะ
อืม
เราไม่ต้องเรียกว่าน้องแล้วนะเขาโตเป็นสาวแล้วสาวใหญ่ไมค์เรียนจบยังตอนเนี้ย
อืม เออ
ไมค์อ่านเหมือนกันนะ
อ่าอ่านภาษาไทย
ไมค์อ่านเป็นภาษาไทยแล้วน้องคนนี้อ่านเป็นภาษาเยอรมันถูกไหม
เออ อ่าใช่
นักเรียนเยอรมัน ไมค์อ่านเป็นภาษาไทยเนี่ยฉบับที่ไมค์อ่านเนี่ย กับฉบับที่ไมค์ยื่นให้สถานทูตเยอรมันเนี่ยฉบับเดียวกันไหมตอบก่อนหนึ่ง
อืม อืม อืม
ฉบับเดียวกันไหมสองสิ่งที่ไมค์อ่านออกไปเนี่ยไมค์อ่านด้วยปากอ่านด้วยสมองสติอ่านด้วยใจใช่ไหมหรือไม่ใช่
อืม อืม
แล้วไมค์รู้ตัวหรือเปล่าว่าไมค์อ่านอะไร
อืม
ไอ้สิ่งที่ไมค์อ่านนั่นแหละมันคือหลักฐานที่เห็นกันต้องๆเลย
อืม
ไม่ต้องไปว่าใครเลยแล้วไม่ต้องไปดิ้นพล่านเลยแบบตีอกชกหัวเลยว่าทำไมไม่รับร่างเราทำไมไม่รับร่างเรา
อืม
ก็เขาไปจะไปรับร่างแกได้ยังไงในเมื่อร่างของแกเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ มันทำให้เกิดการดูหมิ่นเกลียดชังอ่ะ
อืม
มันเป็นซอกก่อนมันทำลายอ่ะ
อืม
พวกมึงอ่ะ
<laughs> เข้าใจยัง
เข้าใจยังกูนี่แหม ไม่รู้จะพูดกับพวกมึงยังไงเนี่ยอันเนี้ย